ครับก็สวัสดีครับเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของวันที่ว่างๆนะครับในคลิปที่ผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับผมได้พูดถึงเรื่องของ coaching กับ mentoring นะครับว่ามันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วก็มีลักษณะการใช้อย่างไรในที่ทำงานนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับในเรื่องของ coaching management เนี่ยนะครับก็คือเขาบอกว่ามันเป็นกระบวนการเรียนรู้นะครับเพื่อ ช่วยให้ใครก็ตามนะครับได้พัฒนาขีดความสามารถในการทำงานของตัวเองเนี่ยให้อย่างเต็มที่เต็มศักยภาพนะครับเป็นการสอนงานนะครับไม่ได้หมายถึงสาระของการสอนนะครับหรือบอกถึงวิธีการทำงานเท่านั้นนะครับแต่มันหมายรวมถึงการที่ช่วยเหลือให้คำแนะนำรวมถึงให้กำลังใจนะครับแล้วก็ให้โอกาสในการทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่าในการสอนงานเนี่ยนะครับที่เราแยกไปนะครับในคลิปที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับเป็นหลายมีหลายแบบมากนะครับในองค์กร แต่ coaching เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งรูปแบบและ coaching ผมก็บอกแล้วว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการดึงศักยภาพนะครับและการ coaching เนี่ยนะครับที่เราทำจริงๆเนี่ยเราจะทำกับพนักงานที่มีมาตรฐานสูงนะครับสามารถพัฒนาได้นะครับแต่ในรูปแบบปัจจุบันเนี่ยเราเอา coaching กับ mentoring เนี่ยมาผสมกลมเกลียวกันนะครับเพราะ mentoring เนี่ยจะเป็นเรื่องของ บอกแนวทางเลยว่าคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ coaching ไม่ใช่ coaching เป็นการบอกนะครับแล้วก็ให้พนักงานคนนั้นนะครับ ไปปฏิบัติเองไปคิดเองนะครับหาวิธีวางแผนทำให้ตัวเองนะครับบรรลุผลนะครับแล้วบอกว่าในการ coaching management เนี่ยนะครับเขามุ่งเน้นนะครับในเรื่องของการพัฒนานะครับในส่วนของผลการปฏิบัติงานนะครับหรือเน้นไปที่ตัวเนื้อของงานเป็นสำคัญนะครับอันนี้คือรูปแบบของ coaching ในองค์กรนะครับซึ่ง เราจะแตกต่างนะครับจากพวก life coach ต่างๆนะครับนั่นคือ coaching ของความสำเร็จนะครับนี่รูปแบบในองค์กรเนี่ยมันจะใช้นะครับแล้วก็ บางทีมันจะใช้ทั้ง coaching ทั้ง mentoring ทั้ง OJT ทั้ง teaching นะครับอะไรเนี่ยหลายๆอย่างรวมกันนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับวันนี้เรา main หลักมาอยู่ที่ coaching ก่อนนะครับตอนนี้เรามาดูนะว่าไอแนวคิดของหลักการเป็นโค้ชเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับเขาบอกว่าโค้ชเนี่ยนะครับเป็นเพียงกระจกเงานะครับทำหน้าที่สะท้อนนะครับให้ coachee ได้สำรวจตัวเองแล้วก็ยอมรับตัวตนของตัวเองนะครับ ในการโค้ชเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้คำถามนะครับนั้นโค้ชก็ต้องใช้คำถามเพื่อสะท้อนให้ตัว coachee เนี่ยเห็นตัวเองแล้วก็ได้สำรวจตัวเองว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็อยากจะ ไปถึงเป้าหมายอย่างไรนะครับตัวที่2นะครับก็คือโค้ชชี่นะครับมีความสามารถอย่างยิ่งนะครับแล้วก็มีศักยภาพเหลืออยู่เพราะฉะนั้นแนวคิดของโค้ชเนี่ยต้องมองว่าโค้ชชี่คนนี้นะครับมีความสามารถอยู่แล้วแล้วก็สามารถที่จะแสดงศักยภาพเหนือไปได้อีกนะครับสูงขึ้นไปได้อีกนะครับแล้วก็แนวคิดที่3เนี่ยก็คือมนุษย์ทุกคนย่อมรู้จักตัวเองดีที่สุดนะครับหลายๆคนนะครับ รู้เรื่องคนอื่นเยอะๆและเยอะแยะเลยนะครับแต่ลืมรู้จักตัวเองเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแนวคิดจริงๆเนี่ยนะครับโค้ชต้องรู้ว่าไม่มีคนไหนหรอกครับที่รู้จักตัวเองมากกว่าคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องชี้ก็เห็นว่าตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแก่นแท้ของตัวเราเองเนี่ยคืออะไรไม่ใช่แก่นแท้ไม่ใช่ภาพพจน์ที่เราต้องการให้คนอื่นเห็นนะครับคือตัวเราจะรู้ว่าตัวเราเป็นคนลักษณะไหนเป็นคนอย่างไรนะครับแนวคิดที่4เนี่ยคือมุ่งเน้นทำให้ยอมรับผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองไม่ว่าเราจะ coaching ไงก็แล้วแต่นะครับผลสัมฤทธิ์อยู่ที่ตัวของ coachee นะครับต้องยอมรับผลของการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นนะครับแนวคิดต่อไปก็คือเรื่องของกระบวนการที่ใช้นะครับเน้น ที่วิธีการแก้ไขนะครับมิใช่เน้นที่ตัวปัญหา นะครับมันก็จะไปเข้าในเรื่องของหลักการคิดแล้วก็วิเคราะห์แก้ไขปัญหานะครับตัวต่อไปนะครับแนวคิดต่อไปก็คือปัญหาอุปสรรคเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาพบเจออยู่นะครับไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นนั้นปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตัวณหน้าด้านหน้าของโค้ชชี่นะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะครับเป็นสถานการณ์ที่เข้ามากระทบหรือเป็นอีเวนท์ที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆของโค้ชชี่ก็ทำกับสถานการณ์นั้นรับยังไงรับมือสถานการณ์นั้นอย่างไรนะครับแนวคิดสุดท้ายเนี่ยครับก็คือทุกคนมีเทคนิคที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ แล้วก็มีเทคนิคที่เหมาะสมของตัวเองด้วยนะครับเพราะในแต่ละครั้งเนี่ยบางทีเนี่ยโค้ชเนี่ยมีหน้าที่นะครับในการบอกในการถามนะครับชี้ให้เห็นว่ามีอย่างนี้อย่างนี้นะครับมันตัวโค้ชชี่เองเนี่ยนะครับต้องนำสิ่งต่างๆที่โค้ชบอกเนี่ยไปปรับปรุงแล้วก็เป็นเทคนิคนะครับเอาไงก็ได้ให้เป็นเทคนิคของตัวเองนะครับมันจะทำได้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายหรือให้แก้ปัญหาในสิ่งที่โค้ชชี่พบเจอนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับหัวใจของการสอนงานแบบ coaching เนี่ยนะครับเขาบอกว่าทำให้ลูกน้องมองเห็นตัวเองแล้วก็เข้าใจตัวเองนะครับแบบที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้แนวคิดคือการเป็นกระจกสะท้อนนะครับไอ้ตัวที่2เนี่ยคือกระตุ้นให้ลูกน้องเกิดความอยากเปลี่ยนแปลงในตัวเองนะครับบางคนนะฮะ ลูกน้องทำอยู่เนี้ยได้อย่างเนี้ยเขาพอใจตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวโค้ชเห็นว่าสามารถที่จะพัฒนาได้อีกนะครับศักยภาพยังมีเต็มนะครับมันก็ทำให้ลูกน้องนะครับกระตุ้นให้ลูกน้องเกิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะพัฒนาตัวเองนะครับตัวที่3นะครับทำให้ลูกน้องเกิดความมุ่งมั่นสู่เป้าหมายแล้วก็รับผิดชอบต่อเป้าหมายตัวที่4ก็คือสร้างความไว้วางใจระหว่างตัวหัวหน้ากับลูกน้องไอ้ตัวหัวหน้าเนี่ยคือในฐานะของโค้ชนะครับลูกน้องในฐานะของโค้ชชี่นะครับตัวที่5ก็คือการถามคำถามแล้วก็การฟังอย่างตั้งใจนะ คนที่เป็นโค้ชเนี่ยต้องมีเทคนิคในการถามและที่สำคัญนะเทคนิคที่สำคัญมากๆก็คือต้องฟังอย่างตั้งใจฟังเรื่องที่ coachee เขาเล่าอธิบายให้ฟังจากนั้นก็จับประเด็นที่ coachee เขาเล่านี่แหละฮะด้วยการฟังของเราอย่างตั้งใจเนี่ยนะครับแล้วก็แทงเป็นคำถามถามไปเพื่อให้ตัวโค้ชเนี่ยได้บรรลุเป้าหมาย ครับ บทบาทของโค้ชเนี่ยผมสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับเขาบอกว่าโค้ชเนี่ยนะครับเป็นเพียงกระจกเงาเพื่อสะท้อนแบบที่ผมบอกนะผมจะใช้ตัวนี้ตลอดนะครับเพราะว่าไอ้การที่โค้ชเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนกระจกเงาเนี่ยเพื่อที่ให้ coachee เนี่ยทราบว่าตัวตนของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงนะครับงั้น เมื่อเป็นกระจกเงานะสิ่งที่เป็นเครื่องมือของการที่จะใช้ว่าในการเป็นกระจกเงาเนี่ยก็คือการใช้คำถามนะครับในการใช้คำถามถามตอบถามตอบไปด้วยและอย่างที่ผมบอกโค้ชก็ต้องมีทักษะการฟังที่ดีด้วยนะครับแล้วก็บทบาทอีกบทบาทหนึ่งต้องกระตุ้นนะครับให้ตัว coachee เนี่ยใช้ศักยภาพออกมาเต็มที่การกระตุ้นเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการให้กำลังใจหรืออาจจะเป็นเรื่องของการดุอาจจะเป็นทั้งทางบวกและก็ทางลบนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่ก็คือทำไงก็ได้นะครับให้ coachee เนี่ยพยายามอยู่ในเป้าหมายคือมุ่งมั่นไปที่เป้าหมายอย่าให้หลุดจากเป้าหมายนะครับแล้วเราดูง่ายๆเลยนะครับไอ้ตัวแกนหลักของการเป็นโค้ชเนี่ยนะครับหลักๆเลยนะครับมันจะมีอยู่2ประเด็นนะครับก็คือเป็น coaching เพื่อซ่อมหรือเป็น coaching เพื่อสร้างไอ้ตัวเป็น coaching เพื่อซ่อมเนี่ยก็คือซ่อมเนี่ยเราหมายถึงเป็น coaching เพื่อที่ในการแก้ไขปัญหานะครับบางครั้งก็เป็นเรื่องของ attitude หรือเรื่องของ skill นะครับให้กับทีมงานนะครับส่วน coaching เพื่อสร้างเนี่ยก็คือเป็นการพัฒนานะครับเป็นการพัฒนาดึงศักยภาพของทีมงานออกมานะครับหรือต่อยอดทีมงานหรือการสร้าง successor นะครับหรือตัวตายตัวแทนหรือที่เรียกแบบหนึ่งคือเรื่องของมือรองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะจบลงแค่นี้ก่อนนะครับในเรื่องของ coaching management นะครับ ถ้าเกิดผู้ฟังท่านใดนะครับชอบนะครับก็ขอความกรุณานะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ